4 สลึงพึงบรรจบให้ครบบาท ถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน ทำงาน หาเงิน เก็บตังค์ เวลาหิวก็จะเลือกกินแต่ของดีๆ เพราะคิดว่ามื้อเดียวคงไม่เท่าไหร่หรอก แต่ก็คิดแบบเนี้ยทุกมื้อแหละ มองไปทางไหนก็เห็นแต่คนเขาแต่งตัวดีๆ บีบีเหรอ ก็อยากได้นะ อยากได้อะก็ไปซื้อดิ รองเท้า กางเกง เสื้อ นาฬิกา บีบี ไอพอด ซื้อหมดอะ ซื้อแล้วมีความสุข อยากได้รถมานานแล้ว เพราะคิดว่ามีรถแล้วจะมีสังคม มีผู้หญิง ก็ซื้อเลย พอมีรถ ก็มักที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับรถคนอื่นเขาอะ แล้วเป็นยังไงอะ หงุดหงิดเวลาเห็นบ้านคนอื่นเขาใหญ่กว่า แล้วถ้าวันหนึ่งคุณเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาล่ะ ถ้าคุณตื่นมาพบกับนี่ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่เพียบเลย เป็นยังไงล่ะ เป็นทุกข์ดิ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณใช้วิธี 4 สลึง ทุกข์ รู้ปัญหา สำรวจความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ มีอะไรบ้างล่ะ ความอยากได้อยากมี ค่าบ้าน ค่ารถ หนี้สิน สมุทัย รู้สาเหตุ จุดเริ่มต้นของปัญหา ลองกอภาพกลับไปดู นี่ไง มื้อเดียวคงไม่เป็นไรหรอก แต่ก็เพราะว่าคิดแบบนี้ทุกมื้อแหละ เห็นคนอื่นเขาเท่อะก็เลยอยากจะเท่มั่ง แล้วเป็นยังไงล่ะ ก็เลยต้องจ่ายจ่ายลูดลูดอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เลิกไปเปรียบเทียบคนอื่นได้แล้ว เวลาซื้อของจะมี want กับ need ก็ชอบหนักไปทาง want แหละ งานก็ทำนะ แต่ทำไมไม่ค่อยมีเงินเหลือเก็บเลยอ้อ รู้แหละ ก็มาติดไก่ข้าวของพวกเนี้ย นิโรธ รู้คิด มีสติ มองเห็นทางออก ก๋วยเตี๋ยว กินเข้าไป เดี๋ยวมันก็ออก กุ้งมังกร กินเข้าไปละ มันก็ออกมาเหมือนกันน่ะ จะถูกจะแพงยังไงเดี๋ยวมันก็ออกมาหมดละ เลือกกินของที่มันมีประโยชน์ดีกว่ามั้ง บ้านน่ะจะซื้อหลังใหญ่ไปทำไม แล้วที่เหลือจะเอาไปทำอะไร เตะฟุตบอลไง ถ้าตัวขาวคือ need และตัวดำคือ want คุณควรมีสติและเลือก มรรครู้ธรรม เดินทางไปสู่ทางออกอย่างมีเป้าหมาย ถ้าคุณอยากมีอยากเท่เหมือนคนอื่นแล้วก็ขอเพียงคุณตั้งใจทำงาน หาเงิน เก็บตังค์เท่านี้ เดี๋ยวก็ได้ หลีกเลี่ยงอบายมุขสิ่งที่จะมารบกวนคุณในการเก็บเงินให้ได้ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้คุณสามารถลดรายจ่ายและมีเงินออมเพิ่มมากขึ้น สบายไปทั้งชาติเลยทีเนี้ย เรามาย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าสี่สลึงมีอะไรบ้าง ทุกข์รู้ปัญหา สำรวจความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยรู้สาเหตุ จุดเริ่มต้นของปัญหา นิโรธรู้คิด มีสติ มองเห็นทางออก มรรครู้ธรรม เดินทางไปสู่ทางออกอย่างมีเป้าหมาย วิธีแบบสี่สลึงนี้จะช่วยทำให้คุณหมดปัญหาเรื่องการเงิน และใช้ชีวิตแบบเต็มบาทอย่างมีความสุข แล้วคุณล่ะ เต็มบาทแล้วหรือยัง